กลับมาก็มืดเลย <laughs> กลับมาตอนมืดพอดีเลย เพราะเราออกไปตอนมืดดีกว่า ถูกต้อง จะทำอะไรวะ ไอเรื่องขึ้นไปด้านบนนั้นตัดทิ้งไปได้เลย เราไม่สามารถขึ้นไปได้หรอก เราคงต้องทำอย่างอื่นแล้วแหละ ตอนนี้เราก็น่าจะทำ quest มันมี quest อยู่ quest มุมขวาบนนะครับ quest มุมขวา มันให้เราสร้างและวางเตียงก็คือสร้างเตียงนั่นแหละ แต่ว่าก่อนที่เราจะสร้างเตียงเราต้องสร้างบ้านก่อนถูกต้องใช่หรือไม่อ่าฮะ ทำเลสร้างบ้านงั้นหรือ ทำเลสร้างบ้าน สร้างบ้านอีกแล้ว <laughs> เกมไหนก็สร้างบ้าน เกมเอาชีวิตรอดก็ต้องสร้างบ้านแหละ ตัวผมอยากจะสร้างบ้านด้านบนเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น ขึ้น โอเค ไอ้ไก่ ยังไม่ไปไหนหรอวะ อยากฆ่าทิ้งจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เผื่อฆ่าแล้วมันไม่เกิดอีกทำไงเนี่ย หายเลยนะ มันสามารถไปเกาะลอยฟ้าเกาะอื่นได้ไหมเนี่ย หรือว่าไปไม่ได้วะ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์พื้นที่ ถูกต้อง ต้องเคลียร์พื้นที่ออกให้หมด เราจะสามารถสร้างบ้านได้แบบใหญ่ๆหน่อย ที่จริงเราไม่ต้องสร้างใหญ่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ว่าแต่เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ปะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่าไง ไม่รู้ อ่านรายละเอียดไม่หมด <laughs> ก็ต้องขออภัย ก้อนหินตรงนี้เคลียร์ทิ้ง เป็นน้องไก่เคยมานอนอยู่นะฮะ เราก็จะทุบทิ้งไปเลย <laughs> เราจะให้มันไปที่อื่น สุดยอด ต้นไม้ เดี๋ยวค่อยปลูกนะฮะ ต้นไม้ค่อยปลูก เอ๊ะ เอ้า ทำไมรอบนี้มัน stack ได้วะ อ๋อ มันคนละยี่ห้อเหรอ เรียกต้นไม้ไปยี่ห้อด้วยกู มันคนละสายพันธุ์ มันสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน มันเลย stack กันไม่ได้ แล้วก็การสร้างบ้านนะครับ เราจะเริ่มต้นจากฐาน นี่เหรอ เอ้า ทำไมบางที่มันสร้างได้วะ มันเล็งยากจัง ไอ้ปุ่มโฮมันหาจากไหนวะ ไอ้ปุ่มนี้มันใช้ยังไงวะเนี่ย มันอยู่ตรงหน้าอีก เจริญละ
2,000 years later.
ทำยังไงวะเนี่ย <laughs> เอาอะไรทีนี้ ปุ่มโฮ ปุ่มโฮคือปุ่มอะไร หรือว่ามันสร้างไม่ได้วะบนเนี้ย เราลองมาสร้างด้านล่างดูดีกว่า ทำไมสร้างไม่ได้อ่ะ ฮัลโหล อยากสร้างบ้านน่ะ เฮ้ย อยากสร้างบ้าน ตายละ อยากสร้างบ้านทำไงดีอะ แบบไปลืม หิวน้ำ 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 หิวข้าว กินข้าว กินน้ำ กินข้าวแป๊บ ที่รองน้ำฝน ตั้งไว้ไหนวะ เดี๋ยว ยังไม่ได้สร้างเหรอ ฮัลโหล ที่รองน้ำฝน ฝนตกแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สร้างที่รองน้ำฝน นี่ไง อ่าฮะ ตั้ง เอาไว้กินน้ำ เอ๊ะ ทำไม stack ไม่ได้ stack ได้แค่32ก้อนเหรอ เกินไป อ่าฮ่า สดชื่น ได้กินน้ำสักที น้ำฝน ช่างอร่อย ต่อไปก็ปลูก พรวนดินเพิ่มดีกว่าเราจะยังไม่สร้างเป็นสวนใหญ่เราจะสร้างเป็นแค่สวนหย่อม โอเค ปลูกอ่ะฮะนี่แหละแบบนี้แหละดีจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ดื่ม ดื่มดื่มให้เต็มแต่ว่ายังไม่เต็ม What the fuck อ๋อการทำลายคือการกดค้างงั้นเหรอ โอเคเก็ตแล้วในเมื่อการทำลายคือการหยิบขวานมาแล้วก็กดคลิกขวาค้างเราก็ต้องไปรื้อสิ่งนั้นออกก่อนทุกคนมันขึ้นไม่ได้ไงทุกคน เนี่ยขึ้นไม่ได้วะ ซึ่งมันก็แปลกใจอยู่นะหรือมันขึ้นได้วะแต่ก็ขึ้นไม่เป็นช่างมันเถอะ โอเค เอาไม้กลับมา เราจะไม่มีไม้ใช้ไงแปลกใจเหมือนกันว่าไอ้ปุ่มโฮมันคือปุ่มไหนวะสงสัยจริงๆเนี่ยอยากสร้างบ้านแล้วมันวางไม่ได้วะโอ้ยวางไม่ได้ อะไรอ่ะแล้วทำไมตัวนี้สร้างได้วะมันเกิดสิ่งใดขึ้นฮะ เดี๋ยว เนี่ยอ๋อแล้วก็ขยายได้ด้วยอะไรกันอะไรกันมันวางที่อื่นไม่ได้หรือไงวะ เนี่ยมันวางไม่ได้ทำไมอ่ะผมขอเหตุผลได้หรือไม่ ทำไมคุณถึงวาง พื้นที่อื่นไม่ได้นอกจากไอ้ตรงนี้แล้วก็ไอ้ปุ่มโฮมันหาจากไหนเนี่ยทุกคนผมไม่รู้จริงแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาไม้หมด หมดละไม้หมดสรุปหมดหรือไม่หมดไม่ยากไม่ยาก พังทิ้งให้หมดเลย ขวานก็จะพังแล้วด้วยต้นไม้เออว่ะปลูกต้นไม้ดีกว่าอ่ะฮะ ปลูกต้นไม้เลยกัน รอบๆบ้านอ่ะควรปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้แบบมั่วๆนี่แหละ ปลูกให้มันเป็นป่าไว้แถวเนี้ยจะทำให้บ้านเราเย็นขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราปลูกต้นไม้ไว้รอบๆบ้านเนี่ยมันทำให้บ้านเราเย็นนะครับมันจะช่วยบังแดดกันแสง UV น่าความรู้อ้าว เวนจริงๆ ชึบโอเค สับ สับ เราก็จะถางไปให้หมด ถางแล้วก็ต้องปลูกคืนไปด้วยนะครับ เรน้องไก่มาทำอะไรนี่จะมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเหรอ ทำไมลาย <laughs> เดี๋ยว <laughs> ลายสุดยอด ลายไม่เหมือนกันแล้ว ต่อไปก็ผนังนะครับผนังลายแบบ ผนังธรรมดามันเป็นผนังแบบไหนวะเนี่ยเอ๊ะ อ๋อ ต้องมีเตาเผาก่อนนี่หว่าเอ้ย เออว่ะเตาเผาไม่ได้เตาเผาเราทำได้หรือยังเตาเผาจ๋า ย่า อุ้ยเสียเลือดนี่หว่า ไม่เหมือน Minecraft เนาะถ้า Minecraft โดดลงน้ำแล้วมันจะไม่เสียเลือด <laughs> เตาเผา เตาเผาไหนเตาเผา อะไรขาดอะไร ขาดปุยไฟ ได้ยัง ฮัลโหล ขาดอีก <laughs> โอ้โหยังขาดผ้าอีกอันเดียวน่ะ แล้วไอเตาเผาอ่ะ เตาเผาเตาเผายังไม่มีนะเนี่ย เตาเผาจ๋าเริ่มต้องรอวะ เนี่ยเรายัง insert ไม่ได้ unlock อ๋อ อัปเกรดได้เลยนี่ อ้าว กูลั่นในของกูวะเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ละลั่นอะไร กดลั่นไปหมดเลย แล้ว <laughs> หายหมดเลยกว่าจะได้นะเนี่ยจริงๆเนี่ยกว่าจะได้มันมานะโอ้โห ยังขาดอีก3เลยนะเดินหาดีกว่าวะไม่อยากจะรอมันโตแล้วมีไหมเนี่ยมัน spawn กลับมาหรือยังฮัลโหลปุยฝ้ายปุยฝ้ายอยู่ไหนลูก ปุยฝ้ายจ๋า นี่ไง1ต้น ได้มา5อีกสักต้นหนึ่งมีไหม อีกต้นหนึ่งที่จริงก็พอแหละแต่ว่าอยากเก็บไปเผื่อเมื่อกี้แม่งมือมันลั่นได้ไงวะน่าจะหมดแล้วล่ะชึบชึบ ย่าอุ้ยเสียเลือดตาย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  เจ็บอยู่เนี่ยมาแล้วจ้าขอคราฟหน่อย ชึบ หน้านี้ โอเคต่อไปก็คราฟเตียงนอน เตียงนอนโอเคครับ เรียบร้อยแล้วไอ้เตาเผาไหนไอ้เตาเผาได้แล้วนี่ ครับเดี๋ยวพวกนี้เราก็จะย้ายขึ้นไปด้านบน ไปน้ำ อุ้ยพอ <laughs> ดื่มเพลินเป็นหน่อยโทษที เตาเผาเราเอาไว้ด้านบนเลยแล้วกันเราจะตั้งฐานไว้ด้านบนเลยถึงแม้มันจะขึ้นไปยากหน่อยก็เถอะน้ำก็เปลี่ยนใจละตอนนั้นก็เอาทำฟาร์มไปแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจอะเตาเผาตั้งไว้ด้านนอก sand นะเอา sand ใส่ ถูกต้อง ไม้ใช่ไหมไม้ใส่ไปใช่ไหม ไม้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยในเมื่อมันต้องการไม้เยอะขนาดนี้ คงได้เวลาถางป่าแล้วทุกคนล้างผลาญให้หมดเลยมาจัดการให้หมดซัดให้เรียบ น่าจะพอแล้วมั้ง ในเมื่อตัดแล้วเราก็ต้องปลูกนะมันจะไม่ได้เกิดภาวะโลกร้อนช่วยกันอนุรักษ์ และนี่มันคือหินใช่หรือไม่มันเป็นหินหรือทรายวะ อ๋อ stone อ้าวแล้วทรายหาจากไหน ว่ะแล้วทรายหาจากไหนตายละเราได้ทรายมาจากไหนวะทุกคน เราได้โอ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 ้ โอ้ตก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  บ้านกูมันขึ้นยากจังวะเนี่ย ใครมันอยากไปตั้งบ้านบนนั้นวะ เตียงนอน อ้าว <laughs> เดี๋ยวจะวางเตียงนอนซะหน่อย ชิบหายละ อ้าวครบแล้วนี่ เอาค้อนน่ะลืมไปว่าค้อนเราใช้ทำมาได้ไหมละไออัปเกรดเจ็บ โอเค เราจะเข้าทางไหนดี พอแล้วมั้ง เปลี่ยนเป็นกำแพงทึบ ไม่ต้องทึบหรอกไว้แบบนี้แหละโล่งๆหลังคาได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันเล็กอันนี้มันเล็กไม่เอามันมีหลายระดับอยู่นี่หว่า อ่ะ อ่านถูกทางไหมเนี่ยเฮ้ย ชึบชึบ อ่าฮะ ตรงกลางล่ะ ทำไมมันว้าเหวอย่างเงี้ยอย่างนี้แล้วกัน ดูดีขึ้นหน่อยเหมือนไม้เราจะไม่พอ <laughs> เหมือนไม้เราจะไม่พอแล้วว่ะ แบบนี้เลย เอาแบบง่ายๆไปก่อน เอาไว้เป็นที่อาศัย แบบชั่วคราวอ๋อ นี่ไง นี่แหละสวยแล้วเนี่ย ทึบ วางสิลูก เนี่ยสวยแล้ว แบบนี้เลย ปิดทึบเลยดีไหมวะ อ่ะ อ้าวเจริญไม้หมดละ ไม่เป็นไร ไม้หมดก็แค่ ถาง โอเค ขวานพังด้วย <laughs> ช่างมันขวานพังค่อยสร้างใหม่ ปัญหาว่ะ ได้เฉยแสดงว่ามันสร้างอันนี้มันสร้าง การที่จะวางเตียงมันต้องอันนี้นี่หว่าต้องมีหลังคาด้วย นี่สำเร็จ quest เรียบร้อย และนี่ก็คือบ้านของเรานะครับเดี๋ยวค่อยขยายไว้ทำอะไร E sleep นอนอุ้ยยะ animation นอน แล้วก็หลับ แล้วก็ตื่น สว่างจ้า สวยแคปเป็นปกแป๊บ <laughs> อ่ะประตูก็ไว้ก่อนต้นไม้ทะลุเข้ามาว่ะต้นไม้ทะลุกันเหรอ บังอาจทะลุ <laughs> กิ่งไม้หมด <laughs> กิ่งไม้หมดแต่ลันน่าจะบิก ฝนตกไงมันไหล ไม่อยากจะเอาไอ้ไม้แผ่นมาคราฟนะไม้แผ่นเราก็มีน้อยอยู่ปะ ถางป่ากันต่อ ไม้แล้วก็50แล้วนี่ ไม่ใช่50 60แล้ว60 70แล้วนี่ว่า74แล้วนี่ เยอะแล้ว เอาหินไปด้วย เวนครับ โอเค ครับได้แล้วเพราะว่าเรามีไม้แผ่นเยอะแล้วนี่ แล้วก็คราฟไปเลยคราฟไปเลยแล้วกัน มันเยอะละ เดี๋ยวเราทำอะไรต่อวะ ไปดูที่โต๊ะคราฟก่อนดีกว่าทุกคนร่วงตามพื้นแล้วก็เก็บไปเลยทุกคนเสียดาย ไม่ใช่เสียดายหรอกขี้เกียจขุดอะมันเปลืองอุปกรณ์ โตแล้ว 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 โตแล้วก็เสร็จป๋าสิหมด ต่อไปทำอะไรดี